ดิพโพแมต นิตยสารออนไลน์ชื่อดังระดับโลกของสหรัฐอเมริกาวิเคราะห์ว่าภายหลังการขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีของฮุนมาเน็ตลูกชายฮุนเซนในระยะเวลา สอง ปีกัมพูชาเนี่ยล้าหลังแล้วก็ด้อยพัฒนาไปมาก โดยมีการอ้างอิงเรื่องของการวิเคราะห์ดัชนีการรับรู้การทุจริต ของ สหประชาชาติที่กัมพูชาอยู่ในระดับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศทั่วโลก เป็นหนึ่งในสี่ประเทศในอาเซียนที่พัฒนาน้อยที่สุด นอกจากนี้กัมพูชายังมีดัชนีเรื่องของหลักนิติธรรมอยู่ลำดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด จาก หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ประเทศในการสำรวจของสหประชาชาติ เรียกว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงใน เอ่อ เรื่องของนิติธรรม เรื่องของหลักนิติธรรมเลย กัมพูชายังเรียกว่า เอ่อ มีปัญหาในเรื่องของการ เอ่อ ใช้กฎหมายเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อที่จะยกเลิกสัญชาติของคนที่เห็นต่าง คนที่เห็นตรงข้ามกับรัฐบาล โดยเฉพาะภายหลังจากที่เกิดปัญหา เอ่อ ขัดแย้งกับไทย มีแรงงานจากไทยเนี่ยประมาณ หนึ่งล้านคนเดินทางกลับไปที่กัมพูชา แล้วก็ยังไม่มีงานทำ แล้วก็มีการเรียกว่าใช้กฎหมายฉบับนี้แหละในการเพิกถอนคนที่เห็นต่างกับรัฐบาล คนที่เห็นต่างกับฮุนเซนฮุนมาเน็ต เพื่อที่จะเรียกว่าปิดปากพวกเขาเหล่านั้น เดอะดิพโพแมต ยังมีการอ้างว่า เอ่อ ตัว องค์กร Amnesty สากลได้มีการ อ้าง เอ่อ การเรียกว่าวิเคราะห์ของจาคอบ ซึ่งเป็น เอ่อ คนที่ติดตามเรื่องออนไลน์ การหลอกลวงทางออนไลน์เนี่ยได้มีการระบุว่า เอ่อ ปีปีหนึ่งเนี่ยกัมพูชาเนี่ย เอ่อ สามารถสร้างรายได้จากเรื่องอาชญากรรม ออนไลน์เนี่ยได้สูงมากถึงประมาณ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดเก้า หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นประมาณ สามจุดหก แสน ถึง หกแสนล้านบาท โดยรายได้ดังกล่าวนี้ มีมูลค่าสูงมากถึงประมาณครึ่งหนึ่งของ จี ดี พี ทั้งประเทศของกัมพูชา แล้วก็ในกัมพูชาเองเนี่ยเรียกว่ามีกลุ่มอาชญากรรมไซเบอร์เนี่ยเรียกว่ามากถึง สามร้อยห้าสิบ ขบวนการ สามร้อยห้าสิบ จุด แล้วก็มีเครือข่ายที่เป็นคนทำงานอยู่ในขบวนการไซเบอร์เนี่ยมากถึงประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น คน ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นแรงงานที่ถูกหลอกลวงไปจากประเทศเพื่อนบ้าน เอ่อ นอกจากนี้ตัวจาคอบเนี่ยยังประณามว่ากัมพูชาเนี่ยเป็นรัฐมาเฟีย ที่สุดในโลก เป็นรัฐที่เรียกว่าสร้างความเสียหายกับคนทั่วโลก มากมาย โดยเฉพาะเรื่องของอาชญากรรมออนไลน์ เรื่องของสแกมเมอร์ นี่คือความจริงที่สื่อ ดิพโพแมต เป็นสื่อการเมืองของสหรัฐอเมริกาตีแผ่ความล้มเหลว สอง ปีภายหลังจากที่ฮุนมาเน็ตขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีของกัม